สระอา พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหม ฟังคุณครูก่อนนะคะ แล้วเด็กๆค่อยอ่านตามคุณครูนะคะ เวลาเด็กๆอ่านออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ กออากา งออางา ตออาตา นออานา ยออายา พออาพา ทออาทา มออามา ออาอา ขออาขา ผออาผา ฝออาฝา หออาหา เป็นไงคะเด็กๆ ฝึกอ่านหนังสือเป็นยังไงกันบ้าง แต่ตอนนี้เรามาฝึกร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ เพลงสระอาค่ะ ไปเลย ร้องเพลงกัน
สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นา ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้น หลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา สวัสดีเธอจ้า มามาเรียนคำสระอา อาจะอยู่คู่พยัญชนะ ไม่ลดละเดินเคียงคู่ไป ป้าตาอา พา นา ใช้สระอาทุกคำใช่ไหม ถ้าคำอามีตัวสะกดใส ออกเสียงไปให้แตกต่างพลัน ยากยายยาวยามนี้ดูให้ดีมีตัวสะกดนั้นหลังสระอาตามมาใกล้กันจำให้มันคำออกเสียงอา
ฝากถึงเด็กๆทุกๆคนนะคะ อ่านทบทวนกันบ่อยๆ และออกเสียงให้ชัดเจนทุกๆครั้งด้วยนะคะเด็กๆ ช่วงนี้เวลาเด็กๆออกไปไหนมาไหน ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกๆครั้งนะคะ และล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย